การเช็คน้ำยาฟรีพัดลมนะครับ ว่ามากหรือน้อยเกินไปก็สตาร์ทเลยครับ เผาหัวนะครับ1 2 3 4ส่วนมากจะ3 วิ 5 วินาทีก็ได้ สตาร์ทเสร็จนะครับ ดูที่พัดลมนะครับ ดูที่พัดลมนะครับ คือพัดลมอ่ะพอระดับเครื่องแล้วพัดลมต้องหมุนประมาณ5 รอบ 5 รอบขึ้นไปนะ5 รอบ 7 รอบแต่ถ้าหมุนเป็น 20-30 รอบไม่หยุดนี่ก็ต้องเพิ่มน้ำยาหน่อยครับ แต่ในกรณีนี้ก็คือใส่น้ำยามากไปพอดับเครื่องปุ๊บพัดลมจะหยุดทันทีเลยครับ คือพัดลมต้องหมุนประมาณ5 รอบ 10 รอบนะครับถึงจะพอดี คือเป็นการช่วยผ่อนภาระแต่ถ้าเราไป ถ้าดับเครื่องแล้วพัดลมหยุดเลยนี่แสดงว่าหน่วงครับมันเป็นหน่วงเครื่องยนต์ทำให้ กินน้ำมันล้างสายพานกินผู้เล่นะครับ แทนที่ช่วยผ่อนแรงผ่อนความร้อนกลายเป็นเพิ่มภาระให้กับเครื่องยนต์ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องแล้วมันหยุดทันทีนี่แสดงว่ามากเกิน เนี่ย ใบพัดหยุดทันทีเลยครับอันนี้คือมากเกิน ไป เนี่ยมันหน่วงมากครับ มันหน่วงมากเกินไป คือดับแล้ว คือไอ้ใบพัดต้องหมุนไปประมาณ5 รอบ 10 รอบนะครับ ประมาณนี้มันจะได้ช่วยผ่อนภาระเครื่องยนต์นะครับ ถ้าอย่างนี้มันไปล้างครับดับปุ๊บใบพัดหยุดตึก เวลาเราติดเครื่องยนต์ปุ๊บไอ้นี่มันจะไปล้าง ผู้ลงผู้เล่สายพานก็จะอืดเครื่องก็จะอืดนะ ทำงานหนักครับผู้ลงผู้เล่สึกไว แต่บางคันนะครับดับเครื่องแล้วหมุน 20-30 รอบไม่หยุดไอ้นั้นก็พัดลมไม่เป่าเครื่องเลยครับ ไม่ช่วยลดความร้อนของเครื่องยนต์นะครับถ้ารถติดก็ความร้อนขึ้นได้ แต่ส่วนมากก็ช่างส่วนมากก็จะหวังดีนะครับก็จะใส่เยอะขนาดนี้ครับดับปุ๊บใบพัดหยุดเลยครับนั่นแสดงว่านะ เป็นภาระครับทำให้เครื่องยนต์กินน้ำมันอืดเร่งไม่ขึ้นพูเล่สายพานสึกไวกว่ากำหนด เครื่องสั่น สั่นตลอดครับเพราะว่ามันล้างไว้ครับ เนี่ยครับหลายคนที่เครื่องสั่นไม่หายก็เนี่ยแหละครับไอ้น้ำยาฟรีพัดลมเนี่ยเป็นปัญหา จิ๊บจอยครับแต่ มันต้องสังเกตครับมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่แบบไม่น่าเป็นปัญหาแต่ก็เป็นปัญหาเยอะแยะมากมายครับ